ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ รถแห่เตรียมงานชุก สถิติบอก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หงส์แชมป์ลีก แฟนบอลลิเวอร์พูลทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ตลอด แปด แมตช์เดย์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เหลือไม่ต้องเหนียมออกมาแสดงตัวได้เลย เมื่อสำนักสถิติน่าเชื่อถือสูงเผยว่าโอกาสแชมป์ซีซั่นนี้สูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รายงานจากสกายสปอร์ตอ้างตัวเลขจากซูเปอร์คอมพิวเตอร์แห่งสำนักสถิติออปตาหลังหงแดงปราบเอเวอร์ตันในเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์หนึ่งต่อศูนย์วันนี้ ส่งผลให้ทิ้งห่างอันดับสองอาร์เซนอลเป็น สิบสอง แต้มเท่าเดิม กับคิวเตะ แปด นัดสุดท้ายเท่ากัน ซึ่งออปตาคำนวณว่าโอกาสลดผ้าป่าคว่ำสำหรับทีมของเฮดโค้ชอาร์เนอร์ สล็อตยากแล้ว เนื่องจากเหลือโฟกัสรายการเดียว ต่างจากปืนใหญ่ต้องแบ่งสมาธิไปแชมเปี้ยนลีกที่เข้าถึงรอบก่อนรองพบเรอัลมาดริดนอกจากนั้นลิเวอร์พูลยังมีโปรแกรมเกมเหย้ารับมืออาร์เซนอลตัดแต้มกันโดยตรง เป็นอีกความได้เปรียบที่จ่าฝูงถือไว้ หากถึงเกมรองสุดท้ายแล้วยังไม่ตัดสินแชมป์ อย่างไรก็ตามบอลถูกกฎหมายของอังกฤษแทบปิดราคาหงแดงเป็นแชมป์ลีกฤดูกาลนี้ เพราะสถานการณ์แบเบอร์ยิ่งกว่าเปิดถ้วยไฮโลแทง ทางคณิตศาสตร์ลิเวอร์พูลต้องการอีกแค่ สิบสาม จาก ยี่สิบสี่ แต้มสุดท้ายก็การันตีแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ ยี่สิบ มากสุดตลอดกาลร่วมกับแมนยูไนเต็ด สคอก้ารายงานสถิติเฟอร์กิลฟานไดค์ปะทะเอเวอร์ตันผ่านบอลเข้าพื้นที่สามของคู่แข่งมากที่สุด ยี่สิบ ครั้ง วางบอลยาวที่แม่นยำที่สุด สิบหก ครั้ง ชนะการดวลบอลมากที่สุดที่ เก้า ครั้ง เคลียร์บอลได้มากที่สุด เจ็ด ครั้ง ชนะการดวลกลางอากาศมากที่สุด หก ครั้ง การสกัดมากที่สุด สี่ ครั้ง พวกเขาทำให้เกมนี้ยากขึ้นมากจริงๆ พวกเขามีแนวทางการเล่นเฉพาะตัว และคุณต้องพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ ครึ่งแรกไม่ใช่ครึ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราแต่ดิโก้โชต้าทำประตูได้ยอดเยี่ยมมาก และโดยรวมเราก็เก็บคลีนชีทได้ มันเป็นเรื่องดีมากๆด้วย เกี่ยวกับผลเสมอที่กูดิสันพาร์ค เราไม่ได้ดูคลิปของเกมนั้นเลย เรารู้ว่าเกมนี้จะยากเสมอ พวกเขาตรงไปตรงมามาก และในจังหวะโต้กลับพวกเขาสามารถลงโทษคุณได้เลยจริงๆ เราอยู่ในเกมและได้สามแต้มที่สมควรได้รับแล้ว เกี่ยวกับการตัดสินใจของเจมส์ทาคอฟสกี้ในการใช้ วี เอ อาร์ มันก็เป็นแบบนั้น ผู้ตัดสินและ วี เอ อาร์ เป็นผู้ตัดสินใจกันอยู่แล้ว ซึ่งเราไม่สามารถพูดอะไรได้ และเราทุกคนต้องรับมือกับการตัดสินอะไรแบบนั้น เกี่ยวกับการลุ้นแชมป์ ทุกคนต้องการอยู่ในตำแหน่งของตัวเอง ตอนนี้เราต้องเดินหน้าต่อไป และรักษาความคิดแบบเดียวกับที่เราทำมาตลอดทั้งฤดูกาล เราต้องเดินหน้ากันต่อไป เรามีเกมที่ยากลำบากอีกครั้ง ในลอนดอนในวันอาทิตย์นี้กับฟูแล่ม และนั่นคือเกมที่เราต้องทุ่มทั้งหมดที่เรามีเพื่อเล่นเกมนี้อีกครั้ง สคอก้ารายงานสถิติหลุยส์ ดิอาซปะทะเอเวอร์ตัน แปดสิบแปด นาทีในสนาม ส่งบอลสำเร็จ ห้าสิบสี่ต่อห้าสิบเก้า ครั้ง ความแม่นยำในการส่งบอล เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ การเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จ ห้าต่อหก ครั้ง วางบอลยาวสำเร็จ ห้าต่อห้า ครั้ง ชนะแท็กเกิล หนึ่งต่อสอง ครั้ง แย่งบอลกลับคืนมาได้ สี่ ครั้ง ชนะการดวลบนพื้น แปดต่อสิบ ครั้ง สร้างโอกาส หก ครั้ง สร้างโอกาสสำคัญ หนึ่ง ครั้ง หนึ่ง แอสซิสต์ เป็นเกมที่ดิอาซทำได้ดีที่สุดในแนวรุกของลิเวอร์พูลและการขึ้นเกมจากเขาก็ดูจะมากกว่าฝั่งตรงข้าม อย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์และการขึ้นมาแต่ละครั้งมักที่จะมีลุ้นเสมอ แม้จะมีติดๆขัดๆไปบ้าง แต่เขาเป็นตัวอันตรายต่อเอเวอร์ตันที่สุดแล้วในเกมนี้ เบนรายงานว่าสิ่งหนึ่งที่ชื่นชอบในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะเอเวอร์ตัน หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา อีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจบเกมมีจังหวะหนึ่งที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไปดักยืนรอเพื่อนร่วมทีมหงแดง ตรงทางเข้าไปในห้องแต่งตัวของสนามแอนฟิลด์ ปฏิกิริยาที่เทรนต์แสดงออกมานั้นน่านับถือจริงๆ เขาไปแสดงความยินดีกับเพื่อนของเขาทุกคนที่มีส่วนร่วมในเกมสำคัญนี้ และดีใจกับคนที่มีส่วนร่วมที่ช่วยให้คว้าชัยชนะในเกมที่สำคัญนี้ได้สำเร็จ เป็นภาพที่เห็นแล้วมันอดยิ้มไม่ได้เลยจริงๆ และไม่ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น เทรนต์จะเลือกทางเดินของเขาแบบนั้น แต่ณตอนนี้เขาคือนักเตะของสโมสรลิเวอร์พูล เขาควรค่าแก่การได้รับความเคารพครับ เหลืองเฉยเนฟเชื่อทาคอฟสกี้ตั้งใจเสียบแมกกา แกรี่เนวิลเชื่อว่าเจมส์ทาคอฟสกี้กองหลังของเอเวอร์ตันรู้ตัวดีว่าเขาทำอะไรไป ในจังหวะเข้าปะทะหนักใส่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ เกมดาร์บี้แมตช์ที่เอเวอร์ตันบุกแพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งต่อศูนย์ เหตุการณ์เกิดขึ้นในนาทีที่ สิบเอ็ด เมื่อทาคอฟสกี้พุ่งเข้าเสียบใส่แม็กอลิสเตอร์ แม้จะโดนบอลก่อนแต่เท้าก็ตามไปกระแทกที่ขาของมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลอย่างจัง แซมแบรอดผู้ตัดสินในสนามควักใบเหลืองแล้ว วี เอ อาร์ ภายใต้เปาพอเทียนี่พิจารณายืนยันโดยไม่มีการยกระดับเป็นใบแดง เนวิลซึ่งทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์ของสกายสปอร์ตให้ความเห็นหลังเห็นภาพรีเพย์ว่าหลายคนอาจจะบอกว่าเขาโดนบอลก่อน แต่ผมบอกเลยว่าทาคอฟสกี้รู้อยู่แล้วว่าเขากำลังทำอะไร เขาตั้งใจเสียบแบบโบราณเล่นหนักเข้าไว้ ใช่เขาโชคดีมากเพราะเขายกเท้าสูง ถ้าคุณเป็นกองหลังคุณสามารถวางเท้าลงพื้นได้ แต่ถ้าคุณเลือกจะยกสตั๊ดขึ้นแล้วไปโดนหัวเข่าหรือหน้าแข้งคู่แข่ง นั่นคืออันตรายสุดๆ ผมบอกเลยว่ามันคือจังหวะที่อาจทำให้ขาหักได้เลย หลังจาก วี เอ อาร์ ตรวจสอบจังหวะนี้แล้วตัดสินให้เกมดำเนินต่อไป เนวิลเสริมว่าทาคอฟสกี้โชคดีมาก หลายคนอาจบอกว่ามันเป็นจังหวะ follow through ตามธรรมชาติ แต่เชื่อเถอะว่าคุณไม่จำเป็นต้องเสียบแรงขนาดนั้น มันสูงเกินไป และเขาโชคดีจริงๆ ถ้าจังหวะนี้เป็นใบแดงผมก็ไม่มีอะไรต้องเถียงเลย เราทุกคนเคยทำแบบนี้มาก่อน ตั้งใจเตะบอลไปให้พ้น แล้วไปตามไปเสียเพิ่ม มันเป็นแท็กติกเก่าๆ ทาคอฟสกี้รับเสียบแรงใส่แม็กอลิสเตอร์เผยอีกฝ่ายให้อภัยแล้วเจมส์ทาคอฟสกี้กองหลังเอเวอร์ตันยอมรับว่าจังหวะเสียบใส่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางลิเวอร์พูลเป็นจังหวะการเข้าสกัดที่เลวร้ายของตนในนาทีที่ สิบเอ็ด ของนัดดังกล่าวทาคอฟสกี้กับแม็กอลิสเตอร์ต่างก็วิ่งเข้าหาบอลด้วยกันก่อนที่ทาคอฟสกี้จะตัดสินใจพุ่งเสียบซึ่งถึงแม้เขาจะโดนบอลก่อนแต่จังหวะหลังจากนั้นเขาก็ไปเทียบโดนน่องของอีกฝ่ายแบบเต็มแรงโดยสุดท้ายกรรมการซามูเอลบารอตแจกแค่ใบเหลืองส่วนทีมงาน วี เอ อาร์ ก็ไม่ได้คัดค้านอะไร ทาคอฟสกี้เผยว่าผมได้คุยกับเขาและขอโทษเขาเพราะมันไม่ใช่การเข้าสกัดที่ดีตอนที่บอลมันมาอยู่กึ่งกลางระหว่างเรานะผมนึกว่าเขาจะพุ่งเข้ามาแบบรุนแรงโดยวัดกัน ห้าสิบ ห้าสิบ ตามสไตล์ในอดีตแต่แล้วเขาก็ไม่ได้พุ่งเสียบเข้ามาและจังหวะพุ่งเสียบตามน้ำของผมก็ไปโดนจุดที่สูงพอตัวผมขอโทษเขาไปแล้วและเขาก็ยอมรับมันแต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่การเข้าสกัดที่ดีของผม พรีเมียร์ลีกแจ้งเหตุทาคอฟสกี้รอดแดงพรีเมียร์ลีกได้ชี้แจงยืนยันแล้วว่าทำไมซามูเอลบารอตตัดสินใจไม่แจกใบแดงไล่เจมส์ทาคอฟสกี้ออกจากสนามหลังจากที่เขาเสียบสกัดอันตรายใส่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในครึ่งแรกของเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้คืนวันพุธ กองหลังเอเวอร์ตันเสียบสกัดแม็กอลิสเตอร์อย่างแรงบริเวณนอกกรอบเขตโทษของเขาทำเอาแข้งลิเวอร์พูลลงไปนอนร้องด้วยความเจ็บปวด เมื่อ วี เอ อาร์ ตรวจสอบเหตุการณ์ดังกล่าวเพื่อพิจารณาว่าการเสียบสกัดของทาคอฟสกี้เข้าข่ายการฟาวล์ร้ายแรงหรือไม่ก่อนในที่สุดจะตัดสินว่าไม่เข้าเกณฑ์ดังกล่าว หลังจากเหตุการณ์ไม่กี่นาทีโพสต์บนโซเชียลมีเดียในบัญชีแมตช์เซ็นเตอร์ของพรีเมียร์ลีกก็ได้เผยแพร่ออกมาโดยอธิบายว่าทาคอฟสกี้เจตนาเข้าบอล โพสต์ดังกล่าวระบุว่าผู้ตัดสินให้ใบเหลืองจากการฟาวล์โดยประมาทของทาคอฟสกี้ได้รับการตรวจสอบโดย วี เอ อาร์ แล้วโดยการสัมผัสที่เกิดขึ้นหลังจากทาคอฟสกี้เข้าถึงบอลนั้นถือเป็นการเล่นโดยประมาทแม้ว่าการเข้าสกัดของทาคอฟสกี้จะถูกตัดสินโดย วี เอ อาร์ แล้วว่าเป็นแค่การเล่นโดยประมาทแต่แฟนบอลรวมถึงกูรูหลายรายในโลกลูกหนังดูจะไม่เห็นด้วยกับการตัดสินดังกล่าวจนกลายเป็นวิพากษ์วิจารณ์ในตอนนี้ แกรี่เนวิลนักวิเคราะห์สกายสปอร์ตสู่ฮกการทำงานของเฮดโค้ชอาร์เนอร์สล็อตที่ปั้นลิเวอร์พูลจ่อแชมเปี้ยนลีกอังกฤษเพราะก่อนเริ่มซีซั่นนี้ไม่มีใครเชื่อว่ากุนซือซึ่งใหม่มากกับลีกผู้ดีจะทำสำเร็จ สล็อตโยกจากเฟเยนูร์ดแห่งเอเรดิวิซีฮอลแลนด์มารับไม้ผลัดจากเจเกนคล็อปกุนซือที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์หงส์แดงยุคใหม่นอกจากนั้นเสน่ห์ของบอสดอยก็ยากที่ใครจะทาบรัศมี มาตรฐานเดิมที่สูงแทบไร้การเสริมทัพตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ใครๆก็กาชื่อลิเวอร์พูลจากสารบบลุ้นแชมป์ลีกแต่เมื่อเหลือแปดแมตช์เดย์ส่งท้ายเนวิลบอกแม้เจ็บใจแต่ก็ต้องเปิดหมวกคารวะกุนซือวัย สี่สิบหก ปีผมทึ่งในจุดที่ลิเวอร์พูลเป็นอยู่ตอนนี้อาจยังไม่สามารถเขียนหน้าประวัติศาสตร์ทันทีในเวลานี้ได้เพราะมีความปราชัยนัดชิงคาราบาวคัพตกรอบแชมเปี้ยนลีกถือเป็นครึ่งหนึ่งที่น่าผิดหวังการเปิดปากผ่านพอดแคสต์ทางสกายสปอร์ต แต่ภาพรวมถือเป็นฤดูกาลอันน่าทึ่ง การมารับตำแหน่งต่อจากเจอร์เก้นคล็อปคนที่ได้ชื่อว่าบุคลิกภาพโดดเด่น มากเสน่ห์ คนที่ได้รับความรักจากแฟนบอลลิเวอร์พูลซึ่งไม่ต้องไปถามใครหลายคนก็ทำใจว่าทีมน่าจะตกลงจากเดิม ทุกคนคิดแบบเดียวกันรวมถึงผมด้วย ผมคิดว่าไม่มีทางที่ผู้เล่นลิเวอร์พูลคนเดียวกันจะตอบสนองผลงานแบบเดียวกัน เมื่อเปลี่ยนผู้จัดการทีมจากคนที่คุ้นเคย ซึ่งพอได้สล็อตมันจึงลงตัวเพราะแกคือขั้วตรงข้ามอย่างสิ้นเชิงกับคล็อปทั้งแง่ความเยือกเย็นนิ่มนวลสุขุม เป็น choice ที่สมบูรณ์แบบซึ่งจำเป็นสำหรับลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ ต้องสู่ฮกทุกคนที่มีส่วนแต่งตั้งเขาเข้ารับตำแหน่ง นอกจากนั้นก็เครดิตตัวสล็อตเองและผู้เล่นด้วย ผลงานนัดล่าสุดอาจไม่เลิศหรูสำหรับลิเวอร์พูลแต่นั่นไม่สลักสำคัญ พวกเขาเล่นอย่างมืออาชีพ คุมสถานการณ์หลังกดประตูขึ้นนำเอเวอร์ตันหนึ่งต่อศูนย์ ซึ่งผมคิดว่าจุดนั้นหงส์แดงโดดเด่น ทีมแสดงให้เห็นการเล่นปิดเกมมา สองถึงสาม หนในฤดูกาลนี้ ครองบอลกับตัวได้ดีบริหารเกมเหมาะสม เมื่อคืนตอนเดินเข้าห้องแต่งตัวก็คงบอกต่อกันว่าใกล้บรรลุเป้าหมาย ขอแค่อย่าพลาดเองก็พอ นัดต่อไปลิเวอร์พูลเยือนฟูแล่ม หก เมษายนต้องการอีก สิบสาม จาก แปด แมตช์เดย์สุดท้าย ก็แชมป์ลีกซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ